คลิปที่แล้วนะคะเราพาไปชมปาล์มอายุ 7 ปีเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะพาไปชมปาล์มอายุ 9 ปีที่ให้ผลผลิตเต็มที่เลยเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูผลผลิตกันค่ะ พี่จอยคะครั้งที่แล้วเราไปดูปาล์มอายุ 7 ปีมาเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จอยจะพาไปดูปาล์มอายุ
ค่ะ
9 ปีที่ให้ผลผลิตเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะ นี้ก็ทลายรอบโคนเนาะ
ดกเลยค่ะ ทางริมน้ำนู่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้นนี้นี่สะโพกใหญ่เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใบก็กางออกเนาะ
ผลเขาเต็มกระปุกเลยนะคะเนี่ย
ค่ะนี่ก็ยังสุกไม่เต็มที่ค่ะ
อันนี้ยังสุกไม่เต็มที่ใช่ไหม
ยังขยายได้อีกค่ะ
ขยายได้อีกขยายได้ใหญ่กว่านี้อีก
ค่ะ นะคะ จุดนี้ก็จะเป็นที่ลุ่มน้ำเนาะต้นก็จะใหญ่ชุ่มรับอาหารทุกอย่าง
รู้สึกจุดนี้นี่คือต้นใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นจุด แหล่งอาหาร <laughs> อู่ข้าวอู่น้ำของเรา
อ๋อไม่น่าต้นลำต้นนี่คือใหญ่กาบใหญ่มากเลย
ใช่ค่ะลูกเขาก็จะเป่ง
อันนี้เต็มที่หรือยังคะ
อันนี้ยังค่ะ
ก็เป่งกว่านี้ได้อีก
อันนี้ลูกดำๆใช่ค่ะอันสีแดงๆอันนี้เริ่มแดงๆแล้วค่ะ อีกสักนี่วันที่22เนี่ยตัดได้ค่ะทลายมัน ค่ะ
อีกไม่กี่วันก็ตัดได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็จะใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะดูสิ
ใหญ่มาก
แล้วเวลาให้ปุ๋ยนี้ให้ยังไงคะพี่จอย
ส่วนใหญ่พี่จอยก็จะให้ปุ๋ยทางใบนะคะที่ลุ่มน้ำนี่ก็ ปุ๋ยทางใบทุกเดือนค่ะหลังเก็บเกี่ยวรอบ2แล้วก็จะพ่นปุ๋ยหลังรอบ2 7 วัน
ค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นปลายเดือนของทุกเดือนค่ะ แล้วก็ปุ๋ยทางดินก็จะเป็นเดือนละ3 เดือนครั้งค่ะ
พี่จอยคะแล้วอย่างนี้พี่จอยประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนของปุ๋ยกิฟฟารีนบ้างคะ
พอเราใช้สูตรมาตรฐานเนาะที่ปรับสมดุลของต้นไปแล้วเนี่ยก็จะมาเน้นตัวท็อปเอ็นกับโบโรแคลเพราะว่ามันจะทำให้ลูกโตขึ้นลูกดกเนาะ มันเหมือนกับว่าอย่างน้อยพอติดผลแล้วเนี่ยมันก็ขยายนิดนึงมันจะได้เพิ่มน้ำหนักเราด้วย
เพราะว่าตัวโบโรแคลของเรานะคะเป็นตัวที่ช่วยในการเคลื่อนย้ายของธาตุอาหารมาสะสมที่ผลค่ะตัวแคลเซียมนะคะเป็นคีเลต 100% ค่ะเขาจะช่วยให้ลูกปาล์มนะคะติดผลดกค่ะส่วนท็อปเอ็นนะคะเป็นเทคโนโลยีจากอเมริกาที่จะค่อยๆปลดปล่อยไนโตรเจนเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะทำให้ลูกขยายใหญ่และก็กาบใหญ่ ผลดกแน่นอนค่ะ เพราะว่าพืชตระกูลปาล์มนะคะ เขาต้องการไนโตรเจนในการเจริญเติบโต ซึ่งท็อปเอ็นเนี่ยตอบโจทย์มากจริงๆค่ะ แล้วพี่จอยเนี่ยมีแนวคิดยังไงกับการใช้ปุ๋ยเกล็ดอะคะ
ปุ๋ยเกล็ดใช่ไหมคะเราก็มาไปปรับมาใส่ในสูตรของการพ่นทางใบด้วยใช่ไหมคะเดิมทีที่ปรับสมดุลของต้นเนี่ยพี่จะใช้ 20 เสมอสูตรเสมอเนาะ20 20 20
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะสลับพอ3รอบไปแล้วในการปรับสมดุลแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะสลับกับปุ๋ยเหลือง
ปุ๋ย 6 20 30
เนาะ 6 20 30 ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างน้อยแล้ว เหมือนกับว่าเราต้นเราสมดุลแล้วเนาะพร้อมแล้ว มีผลผลิตแล้วเราก็จะบำรุงเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วการใช้ปุ๋ยเกล็ดของพี่จอยเนี่ยมันได้ตอบโจทย์กับตรงสูตรเลยไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเริ่มแรกที่พ่นปุ๋ยทางใบมันก็ต้องมีปุ๋ยเกล็ดด้วยใช่ไหมสูตร 20 20 เสมอนะคะ20
ค่ะ
20 20หลังจากนั้นต้นแข็งแรงแล้ว3รอบนะคะเราพ่นไป3รอบติดต่อกันหลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเป็น6 20 30 เพื่อให้เพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ
ก็ตอบโจทย์ค่ะ
ก็คือได้ตามสูตรเลย
ก็ผลผลิต ใช่ค่ะ
20 20เนี่ยก็คือได้ต้นโตไวสมบูรณ์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะต้นโตเหมือนข้างหลัง
ตัว 20 20 20เนี่ยเขาเป็นปุ๋ยที่พิเศษมากเพราะว่ามีวิตามิน B1 ค่ะแล้วก็เป็นปุ๋ยที่บริสุทธิ์สูงส่วนตัว 6 20 30 นะคะเขาก็จะไปเพิ่มน้ำหนักให้ปาล์มค่ะ แล้วผลผลิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะได้กี่ตัน
แปลงนี้7ไร่นะคะ จะได้รอบละตัน5หรือ 1,500 กิโลนะคะ
ค่ะ
ต่อรอบคือ15วันเดือนหนึ่งก็จะได้3ตันค่ะ
แสดงว่าปีหนึ่งเนี่ยก็จะได้5ตันต่อไร่ต่อปีใช่ไหมคะผลผลิตสูงมากเลยนะคะแค่7ไร่เอง
ใช่ ค่ะ
นี่ค่ะต้นปาล์มที่ให้ผลผลิตเต็มที่ต้นจะใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีกาบใหญ่นี่กาบใหญ่มากๆลูกนะคะก็ดกเต็มที่เลยค่ะกระปุกใหญ่มากๆสีผลนะคะเขาจะมีสีผลที่มันวาวแล้วก็ลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดนะคะเขาจะมีกาบใหญ่ทลายใหญ่แล้วก็ต้องมีใบที่เขียวเข้มค่ะนี่เลย ใบเขียวดีมากๆ เห็นไหมคะว่าแปลงอายุ 9 ปีเนี่ยผลผลิตเต็มที่เลยเยี่ยมมากๆเดี๋ยวเราไปดูผลผลิตที่สูงกว่านี้ค่ะที่ปาล์มอายุ 14 ปียังไงฝากติดตามรับชมด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ